รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ รายการเราพาคุณผู้ชมมานั่งอยู่ท่ามกลางร่มเงาขององุ่นนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สระบุรีค่ะ ที่นี่นะคะน่าสนใจเนื่องจากว่าเป็นการทำแปลงองุ่นรวมถึงพืชพันธุ์อื่น ๆ แบบผสมผสาน แล้วก็เป็นออร์แกนิกเป็น NC ด้วยนะคะ อยู่กับเจ้าของที่นี่ค่ะพี่แจ๊ดค่ะ สวนองุ่นไร่คุณรัชนีวรรณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หนูพูดชื่อไร่ถูกไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะสวนองุ่นคุณแจ๊ดหรือรัชนีวรรณค่ะถ้าคนพื้นถิ่นก็จะคุณแจ๊ดเขาจะรู้จักถ้ารัชนีวรรณนั่นก็จะเป็น
ค่ะ อ่า
Facebook
ค่ะ
เพจค่ะ
ก็เรียกว่ามาอยู่ในส่วนหนึ่งเนาะของไร่
ค่ะ ค่ะ
ต้องถามพี่แจ๊ดก่อนเลยว่าเราเริ่มทำตัวของไร่องุ่นเนี่ยมานานขนาดไหนแล้วคะ
เริ่มทำไร่องุ่นตั้งแต่ปี 2550 ค่ะตอนนั้นคือแค่เป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาในอำเภอมวกเหล็ก
ค่ะ
ของตำบลหนองย่างเสือแล้วก็ติดใจอากาศภูมิประเทศที่นี่สามีจึงตัดสินใจซื้อที่ดินแล้วก็
อืม
ทำการปลูก
ค่ะ
องุ่นเพราะชอบโดยการว่าจ้างให้คนอื่นดูแล
ค่ะ
คนส่วนใหญ่ก็ถ้าเก่งองุ่นจริงๆก็จะมาจากแถวดำเนินราชบุรีแล้วก็จ้างคนทางโน้นมาดูแล
ค่ะ
และผลปรากฏว่าเขาทำไม่ได้เขาก็เลยยกเลิกแล้วก็คืนกลับมาให้เรา
อืม ค่ะ
ทีนี้เราก็ลงทุนเยอะเพราะว่าองุ่นนี่โครงสร้างเขาแพงมาก
ค่ะ
ซื้อที่ดินก็2 ล้านละ ลงเฉพาะโครงสร้างก็หมดไป3รวมเป็น5ยังไม่ได้อะไรคืน้มาสักบาท
โอ ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจ จ้างคนดำเนินอีกดูแล
จ้างอีกรอบหนึ่งเหรอคะ
จ้างอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ก็ยังไปไม่รอดค่ะก็เลยตัดสินใจตอนนั้นเริ่มล้มลุกคลุกคลานแล้วนะคะ ไม่มีทุนในการทำเพราะว่าองุ่นนี้ต้นทุนสูงแล้วเราไม่มีความรู้แต่ด้วยความที่เราอยากเอาตัวเองรอด
ค่ะ
คือเขาสั่งให้ใส่อะไรทำยังไงเราทำยังไงให้มันสวยอย่างเดียวแต่ไม่รู้ว่าออกลูกมาแล้วจะเป็นแบบไหนไม่รู้
อืม
ทีนี้ก็มีคนแนะนำให้รู้จักแผงองุ่นที่ ตลาดไทย
ค่ะ
พอเขามาเห็นต้นองุ่นเขาก็ลังเลนะว่าจะให้ตังเราต่อไหมเพราะว่าตอนนั้นคือเราไม่มีทุนแล้ว
ค่ะ
แต่เขาก็มองไม่เป็นเกษตรแต่ทำไมต้นองุ่นทำไมสวยงามจังเลย
ค่ะ
เขาจึงตัดสินใจ เขาเรียกว่า ให้เอาออกทุนให้เราก่อน แล้วพอขายเราจะไม่รู้ราคาเลย
ค่ะ
เขาจะเป็นคนให้ราคาเราเองเขาเรียกว่าตีคิวโดยที่เราจะไม่รู้เลยว่าเราจะได้ราคาเท่าไหร่
อืม ค่ะ
แต่โชคดีตรงที่ เขาเอาตังค์มาให้เราโดยที่เราไม่เป็นเขาจึงส่งคนที่เก่งองุ่นจริงๆมาให้เรา
อืม
คนนี้ก็มาจากดำเนินเหมือนเดิม
ค่ะ
ทีนี้พอมาจากดำเนินด้วยความที่เราก็เกรงใจเขาเพราะว่าทางนู้นเขาจะจ่ายค่ามาค่ารถครั้งละ 2,000 เราก็เลยบอกว่าพี่ พี่ไม่ต้องมาก็ได้พี่หนูแค่ถ่ายรูปให้พี่ไปแล้วเราก็มาคุยกันทางไลน์ดีกว่า
ค่ะ
มันก็เลยมีการสอนกันทำไมปล่อยให้เป็นโรคอย่างนี้เขาก็จะบอกเราเราก็สนใจในการทำเกษตรอยู่แล้วก็ประมาณ3ปีพอ3ปีปุ๊บก็ชื่อเสียงก็เริ่มดีขึ้น
อืม
แต่ยังเป็นเกษตรอินทรีย์อยู่นะ
ค่ะ
ตอนนั้นยังรู้สึกเป็นเคมีเต็มตัว แล้วต่อมาปุ๊บเราก็เริ่มเรียนรู้เรื่องปุ๋ยเรื่องยาเรื่องอะไรปุ๊บเราก็เลยมีความรู้สึกว่าขอเป็น GAP ดีกว่า
ค่ะ
GAP ก็ยังมีระยะปลอดภัยแต่ว่า ต้องเขียนบันทึกวันนี้เราใช้อะไรยังไง พอมาเป็น GAP ได้ประมาณสัก3 ถึง 4 ปีก็เลยคิดว่าในเมื่อมันเป็น GAP แล้วทำไมไม่กระโดดข้ามมาเป็นอินทรีย์เลยล่ะ ก็เลยเรียนรู้เรื่องเป็นเกษตรอินทรีย์ทำเกษตรอินทรีย์ตรงนี้มาประมาณ6ปีที่แล้วแต่เพิ่งจะมาขอใบรับรองเมื่อ2ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีใบรับรองของ EarthSem WYSC ของคุณไก่จิราธิวัฒน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งสวนเลย
อืม ค่ะ
ที่มีใบรับรองเกษตรอินทรีย์
โอ้เรียกว่าเส้นทางกว่าจะมาเป็นปัจจุบันที่คนรู้จักนี่ก็คือใช้ระยะเวลา
ค่ะ
แล้วก็เรียนรู้มาด้วยตนเองด้วยนะคะตอนนี้ก็คือเป็นอินทรีย์อย่างสายพันธุ์องุ่นที่เราปลูกตั้งแต่แรกเลยค่ะเป็นอะไรอะคะ
ใช่ค่ะ แต่แรกนี้จะเป็น Black Opal ที่เราเห็นอยู่เนี่ยค่ะกำลังเปลี่ยนสีเนี่ยจะตัดสิ้นเดือน
ค่ะ
ธันวานะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมแล้วก็มาจาก ต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือไว้มะละกาตัวนั้นจะเป็นส่งตลาดไทยจะมี2สายพันธุ์นี้เท่านั้นที่เราปลูก
ค่ะ
ในช่วงปี 2550 ในปัจจุบันนี้ก็มีสายพันธุ์นำเข้าจากต่างประเทศก็เยอะมีทั้งญี่ปุ่นอย่างญี่ปุ่นก็มานีเคียวยูโฮเคียวโฮลิซามัต ไซมัตคัตโตพุสึเทโรเทโร
โอ้โห
อะไรแบบนี้ค่ะสายพันธุ์ญี่ปุ่น
ค่ะ
แล้วต่อมาก็จะเป็นยูเครน
ค่ะ
ก็จะเป็น Lily of the Valley พวกไบคาโนคานิวัล แล้วก็ไอ Original Black แล้วก็จะมีของอิสราเอล แล้วของรัสเซียผลปรากฏว่า ของยูเครนเนี่ยค่ะจะดกและเสถียรกว่าสายพันธุ์อื่น เราจึงเน้น สายพันธุ์ยูเครนในการทำ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นธุรกิจ
ค่ะ
เกี่ยวกับองุ่นสายพันธุ์ต่างประเทศแต่ในสวนจะมีมากกว่า30สายพันธุ์เพราะว่าที่นี่ทำกิ่งพันธุ์ขายค่ะ
โอ
ข้ยายพันธุ์พืชขายค่ะ
แสดงว่าพี่แจ๊คเป็นคนชอบทานองุ่นเหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่เป็นคนไม่กินองุ่นเลยค่ะเป็นคนไม่ชอบแต่ที่นี่เป็นอินทรีย์นะแต่เป็นคนไม่ชอบองุ่นค่ะ
แต่คือว่าเป็นคนไม่ชอบองุ่นแต่คือสายพันธุ์ที่ท่องมานี่คือ
คือปลูกทุกตัวแล้วรู้จักแล้วได้กินแล้วรสชาติเป็นไงสามารถตอบลูกค้าได้ตรง
คือรู้จักหมด <chuckles> รู้จักทั้งหมด ค่ะ
ว่ารสชาติญี่ปุ่นเนี่ยตัวนี้ไม่เหมาะนะเนื้อมันเป็นเจลนะเปลือกหนานะเป็นอย่างนี้เราจะบอกเขาได้ถ้าตัวไหนที่เราเริ่มปลูกเราก็จะบอกว่าสายพันธุ์นี้เรายังไม่รู้ว่าเสถียรหรือไม่
ค่ะ
แล้วก็ทนต่อโรคหรือเปล่าเพราะเราก็เพิ่งปลูกเหมือนกันเราจะแนะนำสายพันธุ์ที่เราได้กินรสชาติแล้ว
ค่ะ อืม
ว่าทนทานต่อโรคเราจะเอาเฉพาะที่เราชัวร์เท่านั้นบอกเพื่อนในเพจใน Facebook ค่ะเราจึงมีลูกค้าค่อนข้างเยอะในการสั่งซื้อกิ่งพันธุ์เพราะตรงปก
ค่ะ คือปัจจุบันนี้คือ30กว่าสายพันธุ์เนี่ยคืออยู่ที่เรามีทั้งหมดเลย
อยู่ที่เรามีทั้งหมดเลยค่ะ
แสดงว่าการดูแลก็จะคือจะแตกต่างกันออกไป
จะแตกต่างกัน
แต่ก็คือให้สามารถให้ผลผลิตได้แล้วนะคะนอกเหนือจากตรงนี้ก็คือเรามีทั้งหมดกี่ไร่คะในโซนนี้
ให้ผลผลิตได้ค่ะ โซนนี้ทั้งหมดนี่20 ไร่ค่ะ
20ไร่แบ่งเป็นยังไงบ้างคะเป็นองุ่นทั้งหมดเลยไหมหรือว่า
ค่ะ 20 ไร่นี่ก็เป็นองุ่นประมาณสัก60%
ค่ะ
ฝรั่งประมาณสัก30
อ๋อมีฝรั่งด้วย
ใช่ใช่ฝรั่งก็จะเป็นพวกไส้แดงหงเปาสือหงจ้นสือหงซินปาล่าแล้วก็กำลังจะส่งกำลังจะสั่งเข้ามาก็คือแดงอโยธยาแดงทั้งใบแดงทั้งลูกแดงทั้งเนื้อใน
โอ
ค่ะแต่ต้นพันธุ์ยังแพงอยู่แต่ว่าเราก็ได้สั่งจองเรียบร้อยแล้วต้นละ500
้
บาท
ค่ะ
เพราะเราจะเอามาทำกิ่งพันธุ์ขาย ค่ะ
นี่ตอนนี้ไม่ใช่มีองุ่นอย่างเดียวแล้วนะ
ค่ะ
มีมาเป็นฝรั่งด้วยที่สำคัญนอกเหนือจากฝรั่งก็คือมีเป็นผักสลัด
ฝรั่ง ผักสลัดค่ะ
เห็นว่าออเดอร์ดีมาก
ใช่ค่ะส่งโลละ100ค่ะ
โอ
อันนี้ก็มีใบรับรองแล้วก็ไปเป็นวิทยากรบ่อยมากในการทำการเตรียมดินการเพาะปลูกสลัดค่ะ
้เป็น เป็นแนวไหนคะสลัดพวกไหน
สลัดจะเป็นพวก red oak green oak Finlay butterhead baby cos อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วเราส่งตามไหนคะขายที่ไหนยังไงบ้าง
อ๋อของเรานี่ส่งรีสอร์ทแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่จะเข้ามาหาเราเอง
อืม
ค่ะในช่วงที่มีผักสลัดเราก็จะทำเป็นน้ำสลัดควบคู่ไปด้วยค่ะ
ค่ะก็คือว่ามีการ
ซื้อหนึ่งได้สลัดผัก
ต่อยอดไปได้ด้วยนะคะก็นอกเหนือจากตัวองุ่นก็คือมีฝรั่งอย่างที่บอกก็คือ
ต่อยอดไปได้ค่ะ
30% ของพื้นที่นะคะก็
ใช่ค่ะของพื้นที่
แยกโซนกันไปทีนี้หนูถามนิดหนึ่งเรื่องขององุ่นเวลาเราจำหน่ายต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์อยู่แล้วเนาะเวลาเอาไปปลูกในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันก็จะมีสภาพอากาศที่มันแตกต่างกันออกไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างกาญจนบุรีมาซื้อไปเนี่ยค่ะเราก็ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างหรือว่าควรจะเป็นพันธุ์ไหนยังไง
ค่ะ เวลาลูกค้าที่เขามาซื้อกิ่งพันธุ์จากเราเนี่ยเราจะโทรถามเขาก่อนว่าปลูกที่ไหน อากาศเป็นอย่างไรเราจะแนะนำสายพันธุ์ให้เขาด้วยค่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเป็นทางใต้มาสั่งซื้อนี่เราจะไม่แนะนำสายพันธุ์ญี่ปุ่นเพราะว่าญี่ปุ่นมันความชื้นเขาสูงเขาจะบ้าใบแล้วเขาจะเป็นราน้ำค้างได้ง่าย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกาญจนบุรีนี่พวกรัสเซียยูเครนนี่เขาจะอยู่ได้เลยเพราะเขาชอบอากาศร้อนจัด
อืม
ค่ะ
นั่นแสดงว่าแต่ละครั้งที่เรามีการจำหน่าย
ค่ะ
กิ่งพันธุ์ไปให้ลูกค้าแล้วก็ต้องมีการพูดคุยกันก่อน
เราต้องพูดคุยโทรคุยกับเขาออกว่าเขามีความรู้แค่ไหน
ค่ะที่สำคัญคือบางทีจุดประสงค์เนาะอย่างหนูเนี่ยหนูอยากได้พันธุ์เนี้ยแต่ว่ามันไม่เหมาะกับพื้นที่ก็จะมีการแนะนำให้อีก
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ แล้วบางคนเวลาเขาขายกิ่งพันธุ์สมมุติเขาอยากได้ไซมัสคัตโตะเขาทั้งที่ในสวนเขาไม่มีเขาจะตอบว่ามีเพราะเขาคือ
ค่ะ
100%เนี่ยคนที่ปลูกใหม่นะโอกาสที่จะเห็นลูกอะยาก
ค่ะ
เขาจะส่งไปก่อน
พี่เชื่อไหมว่าหนูอะ
ค่ะ
ปลูกต้นองุ่นอยู่หนึ่งต้นตอนซื้อมามันมีแล้วนะคะมีอยู่พวงหนึ่งตอนนี้ประมาณ4 ปีแล้ว <laughs> ยังไม่เคยมีผลองุ่นเลย
ส่วนมากปัญหาก็คือถ้าซื้อในเฟซหรือเฟซบุ๊กจะไม่ตรงปก
หนูซื้อพันธุ์ดูไบค่ะ
อ๋อ
ใบดกสวย
ดูไบนี่เป็นอะไรที่แพร่หลายนะ
ใช่ใช่เป็นพันธุ์นิยมพันธุ์ดูไบนะคะ
ค่ะ
องุ่นเนี่ยเอาจริงๆเลยถ้าเริ่มตั้งแต่กิ่งพันธุ์ที่เราซื้อไปเนี่ยอายุเท่าไหร่ถึงจะเห็นผล
ถ้าเป็นยูเครนนี่5 เดือนก็มีดอกแล้วค่ะเพราะยูเครนนี่จะดกถ้าไว้มะละกาที่เราเห็นก็จะประมาณ
ค่ะ
ปีเดือนที่8ถึงจะแต่งกิ่งและเห็นช่อดอก
ค่ะ
แบล็กโอปอที่เราเห็นนี่จะประมาณ7 เดือน
อ๋อ 7 เดือน
หลังจากนั้นตัวนี้ก็จะปีละ3 ครั้ง
ค่ะ
ค่ะ
เขามีโรคไหมคะ
โรคองุ่นก็อยู่ตาม สภาพของสภาพแวดล้อมถ้าช่วงนี้ปลายฝนเข้าหนาวก็ต้องมาระวังเรื่องราน้ำค้าง
อืม
แล้วก็เริ่มร้อนเริ่มแล้งเนี่ยก็จะให้ระวังพวกเพลี้ยไฟไรแดง
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องมีการดูแลด้วย
ใช่ใช่พอสุกนี่ให้ระวังนก
อ๋อ
แต่ถ้าไปสุกในช่วง มิถุนากรกฎาให้ระวังแมลงวันทองเขาจะมีช่วงของเขาอยู่
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าเราก็มีการดูแลที่ไปแตกต่างกันออกไปนะคะพี่แจ๊คคะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้หนูจะขออนุญาตให้พี่แจ๊คพาไปชมอันดับแรกเดี๋ยวพาไปเดินก่อนเลยองุ่นเนี่ยค่ะที่เราอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ ได้ค่ะ
แบบไหนใช้ได้แล้วต้องมีการดูแลยังไงบ้างตัดแต่งยังไงบ้างนะคะแล้วก็พาไปดูสวนฝรั่ง
ค่ะ ค่ะ
ฝรั่งพันธุ์อะไรนะคะที่จะพาไปดูนี้
ที่นี่จะมีสุยมี่กับหงเป่าสือค่ะเน้นหงเป่าสือเพราะว่าราคาดี
ค่ะ นั่น ราคาดีราคามาก่อนอันดับต้น
ค่ะ คือที่อื่นก็จะมีปัญหาในเรื่องของดอกร่วงแต่ที่นี่ไม่มี
ๆค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูการปลูกกันนะคะไปดูองุ่นกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันต่อในไร่กันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ในไร่องุ่นนะคะด้วยการลักษณะโรงเรือนแบบนี้ เป็นยังไงบ้างคะพี่แจ๊ดเล่าให้หนูฟังนิดนึงว่าต้องเป็นโรงเรือนลักษณะยังไง
ตัวนี้เป็นรูปตัวทีนะคะ
ค่ะ
เนี่ยตัวทีหรือเนี่ย
นี่นะโครงนี่นะ
ตัวนี้องุ่นตัวนี้เป็นกลางแจ้ง
ค่ะ
ไม่มีโรงเรือน
ค่ะ
การควบคุมโรคเราว่ามันง่ายกว่าอยู่ในโรงเรือน
ค่ะ
เพราะว่ามีอากาศพัดผ่านทำให้ใบแห้งแล้วก็สปอร์ของพวกแมลงจะไม่ค่อยเกาะอยู่ที่ลำต้นและอากาศถ่ายเทได้สะดวก
อ่า ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้ว
ก็คือเขาจะโล่งลมจะพัดเขาได้เต็มที่แล้วก็คือแดดเนี่ยคือจะมาแบบเนี้ยมาเรื่อยๆค่ะดูลักษณะของผลค่ะพี่แจ๊ดค่ะอันนี้คือเรา
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ต้องดูยังไงต้องดูแลยังไงหรือว่าต้องเก็บยังไงต้องมีการตัดแต่งยังไงบ้างไหมคะดูตัวไหนเป็นตัวอย่างได้บ้าง
ตอนนี้องุ่นของเรามีปัญหานะคะ
ค่ะ
เนี่ยก็คือมีโรคแอนแทรคโนสเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามัน
ค่ะ
มีช่วง มีคอนเสิร์ตอะค่ะ
ค่ะ
เราไม่ได้อยู่บ้านทั้งหมดเลยเราไม่รู้ว่าที่บ้านมีฝนตก
อ๋อ
ก็คือลักษณะถ้าฝนตกหนักเรายังมองรู้ว่าดินพื้นดินเปียกเราควรจะควบคุมโรคตัวไหนแต่ณวันนั้นมันเป็นฝนตกและปล่อยๆมีแดดเราจึงไม่รู้มันจึงเกิดโรคตัวนี้ขึ้นมาเขาเรียกว่าโรคแอนแทรคโนสนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เข้ามาที่ลูกองุ่น เราก็
ก็คือจะเป็นจุดดำๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
เป็นจุดดำๆ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเป็นเคมีก็จะใช้ยาดูดซึม
ค่ะ
ซึ่งจะอยู่ประมาณ20วัน
ค่ะ
แต่ทีนี้เราก็ใช้เชื้อแบคทีเรียควบคุมบาซิลัสซับทิลิสพอฉีดไปปุ๊บมันจะสีดำเข้มแสดงว่าเขาหยุดแล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องมาเอาออกทิ้งค่ะ
ฮะ
ยังไม่ได้แต่งช่อค่ะ
เดี๋ยวนะคือ นี่ทั้งพวงนี่มันเยอะมากเลยนะคะ
มันเยอะมากแต่ไม่เป็นไรทีนี้ของเราทำเมี่ยงคำอยู่แล้วเราจึงเอาตัวนี้ ไปใช้แทนมะนาวที่เป็นเมี่ยงคำ
อ๋อก็คือใช้คือมันทานได้
ค่ะ ทานได้ค่ะ
ทานได้ไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่แค่คือผิวเขาไม่สวย
ค่ะ ผิวเขาไม่สวยค่ะ
อันนี้เราต้องอีกนานขนาดไหนคะกว่าเราจะเก็บผลผลิตได้
ตัวนี้ก็ประมาณวันที่คำนวณไว้ก็คือ
ค่ะ
30 ธันวา
30 ธันวาก็คือจะเก็บได้ก็คือเวลาเขาสุกเขาผลเขาก็จะเป็นสีอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ เริ่มเปลี่ยน
เริ่มเป็นสีแต่เขาไม่ได้เปลี่ยนสีพร้อมกันน่ะเราต้องทำยังไงอ่ะ
เป็น นี้แล้วก็สีดำ ใช่ค่ะเขาจะทยอยเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะที่นี่เราจะให้สุกเองโดยธรรมชาติค่ะแต่ว่าถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนเราจะมีสารเร่งเหมือนสับปะรดนะคะบ่มคือฉีดไปปุ๊บเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ลูกที่ยังไม่แก่ก็สามารถสุกตามกันได้
ค่ะ
ค่ะเขาเรียกบ่มให้สุกพร้อมกัน
แต่อันนี้เราปล่อยสุกเองตามธรรมชาติ
อันนี้ปล่อยสุกเองธรรมชาติค่ะ
แล้วอย่างนี้อย่างที่เขาสุกก่อนล่ะคะเขาสุกก่อนแล้วกว่าเราจะรออย่างเงี้ย
พอเขาสุกก่อนเราก็ตัดช่อนั้นออกไปก่อนเพราะตัวองุ่นตัวนี้เราจะทยอยตัดไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อแต่มันจะไม่ได้พร้อมกันทั้งพวงถูกไหม
ค่ะ ใช่ใช่ไม่เวลามันสุกเขาสุกพร้อมกันทั้งพวงอยู่แล้วแต่เขาจะทยอยสุก
อ๋อ ก็คือไล่เลี่ยกันอ่ะอย่างตรงหน้าเราอย่างเงี้ยค่ะอย่างเนี้ยคืออีกนานไหมกว่าจะทั้งพวง
ไปเรื่อยๆไล่เลี่ยกัน ค่ะ ก็จะทั้งพวงก็น่าจะประมาณอีกสัก15 วัน
15 วัน
ค่ะ
แล้วลูกเล็กๆก็ต้องเด็ดออกไหมคะ
ใช่ใช่แล้วต้องซอยลูกแบบนี้ทิ้งอยู่แล้วเขาเรียกว่าลูกหินพวกนี้จะไม่สุกค่ะมันจะเป็นสีเขียวเราก็ต้องใช้กรรไกรแต่งออกค่ะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ก็
มันจะไม่สุกอยู่แล้วมันจะเป็นลูกดักกระด้างอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อก็เรียกว่าเหมือนอารมณ์เหมือนมันฝ่อมันไม่โตแล้วเนาะแล้วอย่างพวกใบพวกกิ่งพวกอะไรอย่างเงี้ยเราต้องตัดแต่งอะไรยังไงไหมคะพี่เจ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คือรักษาใบอย่างเดียวค่ะไม่ให้มีช่วงนี้เป็นรอยต่อของปลายฝนเข้าหนาวให้ระวังเรื่องราสนิมค่ะ
ค่ะ รักษาใบอย่างเดียว
รักษาใบอย่างเดียว
ค่ะ
แล้วรอกิ่งตัวนี้เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล
อือฮึ
ก็ประมาณสักวันที่20 มกราก็แต่
แต่งอีกทีหนึ่ง
งเอาลูกชุดใหม่
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เขาออกคือ ครั้งเดียวถูกไหมคะ
ปีค่ะปีละ 3ครั้งค่ะ
ปีละ 3ครั้ง
อยู่ที่เราบังคับว่าเราจะออกจังหวะไหนเทศกาลหรือช่วงไหนแต่ปีหนึ่งจะต้องเจอฝนครั้งหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คือตัดแต่งแล้วก็ดูแลพอถึงเวลาก็จะผลัดเปลี่ยนกันไปตรงนี้มีหนึ่งโซนแล้วก็ด้านข้างก็จะมีเป็นอันนั้นคือตัดแต่งแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ตัดแต่งแล้วค่ะและด้านหลังก็จะเป็นไว้มะละกาตัวนั้นจะส่งตลาดไทย
อืมอันนั้นหลังนู้นเนาะ
ใช่ตลาดไทยนี่คือมีเป็นหมื่นสองหมื่นโลเขารับได้หมด แต่ราคานี่จะไม่สูงค่ะ
ค่ะ
ก็เต็มที่ก็60 65แต่นั้นตอนหลังมาแล้วก็เป็นให้ลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชมสวนแล้วก็โลละ100ตัดเอง
และ ค่ะ อ๋อและปกติแล้วคือผลผลิตเนี่ยมีเพียงพอให้กับลูกค้าที่เข้ามาในสวนด้วยไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้ไม่เพียงพอตั้งแต่ทำเป็นอินทรีย์แล้วลูกค้าเยอะจองเข้ามาเยอะค่ะ
ค่ะ
ตอน
เขาต้องมาช่วงไหนในความเป็นจริงคือถ้าจะได้ผลผลิตแน่นอนเนี่ย
คือเวลา องุ่นใกล้จะสุกเนี่ยเราก็จะโพสต์ในเพจหรือ Facebook หรือไม่ก็เข้าไปในกลุ่มเกษตรที่เราสร้างขึ้นมาหลายๆกลุ่มค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บอกว่าเปิดสวนวันนี้เริ่มตัดได้วันนี้120 บาทตัดเอง
อืม
เพราะ
แสดงว่าวันนี้เราก็ตัดไม่ได้
ตัดได้แต่เปรี้ยวค่ะ
<laughs> ตัดได้เคี้ยวเปรี้ยว
ค่ะ
นะคะ อันนี้เราดูเรื่องของผลผลิตที่เป็นผล องุ่นกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวกิ่งพันธุ์กันนิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าพี่แจ๊คเขาบอกว่าเขาทำตัวกิ่งพันธุ์ด้วย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะไปดูลักษณะว่าเนี่ยลักษณะแบบนี้นะ คือลักษณะที่เราจะนำไปปลูกได้แล้วเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้ทำองุ่นอย่างเดียวเนาะ มีอะไรด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
มีกิ่งพันธุ์อะไรเพิ่มด้วยนะคะ
กิ่งพันธุ์ฝรั่ง
ฝรั่งด้วย
แล้วก็พวกเสียบยอดไอ้ ส้มโอทับทิมสยามบนต้อส้มโอพอเม็ดค่ะเพราะที่
โอ หนูไม่เชื่อนะว่าจบพยาบาลอะ
โอ้ อาชีพมันพาไปนะ
<laughs> อาชีพมันพาไปเดี๋ยวไปชมกันต่อดีกว่าค่ะ
ค่ะค่ะ
มาดูเรื่องของกิ่งพันธุ์แต่ก่อนจะดูกิ่งพันธุ์ตอนนี้ต้นอะไรบังหน้าหนูเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ตัวนี้นี่คือเสาวรสยักษ์หรือสุคนธรส
ค่ะ
ตรงนี้เราทำเป็นโรงเรือนเพาะชำโดยไม่อยากใช้พลาสติก
อืม อืม
แต่ต้องการที่เป็นธรรมชาติจริงๆค่ะ
ค่ะ
ก็เลยปลูกเป็นซุ้ม
เป็นซุ้มไว้ตอนนี้คือวางกิ่งพันธุ์อย่างที่พี่แจ๊ดบอกนะคะ
เพื่อจะ ใช่ใช่กิ่งพันธุ์ตัวนี้นี่ลูกค้าเขาสั่งจองมา
ค่ะ
บิ๊กเพเรตบิ๊กเพเรตเนี่ยเป็นองุ่นที่เปลือกบางแล้วก็ไม่มีเมล็ดและเป็นองุ่นที่อร่อยมากเหมาะกับองุ่นที่อยู่ในโรงเรือน
ค่ะ อืม
เพราะว่าเขาแตกง่ายเนื่องจากเปลือกบางแต่รสชาติอร่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะทำให้กับลูกค้าที่เขาสั่งจองในนี้ก็จะมีเรนโบว์มีคาร์นิวัล มี บิ๊กเพเรต
เวลาเราด
แล้วก็แบ็กโอปูอ
สายพันธุ์องุ่นจากต้นอย่างเงี้ยเรามันมีความแตกต่างกันยังไงอะ
ลักษณะใบค่ะเนี่ยอย่างตัวนี้ลักษณะใบเขาจะก้านเขาจะออกแดงๆ
ค่ะ
ส่วนเรนโบว์นี่ก็จะเป็นขาวซีดเนี่ยค่ะ
อืม ดูจากลักษณะใบ
ลักษณะใบของเขา
นอกจากองุ่นก็มีฝรั่งด้วย
ก็จะมีฝรั่งตัวนี้ก็จะเป็นฝรั่งหงเป่าสือฝรั่งไส้แดง
ค่ะ
ตัวนี้ใช้เวลาตอนนานมาก3 เดือนถึง4 เดือน
โอ้
เวลามาปักชำแล้วก็ช็อกได้ง่าย
อือฮึ
แล้วคนส่วนใหญ่เวลาไปปลูกก็จะมีปัญหาในเรื่องของ ดอกร่วงค่ะแต่เดี๋ยวเราไปดูนะคะสวนเราไม่มีดอกร่วงแล้วก็ไม่ได้ใช้เคมีใบดำมันมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้จองหมดแล้ว
อันนี้ค่ะทำตามออเดอร์เขาจองหมดแล้วค่ะใช่
ทำตามออเดอร์หมดแล้วใครสนใจก็เดี๋ยวขึ้นที่อยู่ให้นะ แล้วก็ไปดูมันมาจองได้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝรั่งกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไปค่ะเชิญค่ะ โหเดินเลาะมาเรื่อยๆมีเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งอะไรเนี่ยเลมอน
เลมอนออสเตรเลียมะนาวยักษ์หลายหลายสายพันธุ์ค่ะ
มะนาวยักษ์โห ค่ะ
ตรงนี้มันเป็นโครงสร้างขององุ่นนะคะ
อ่าฮะ
เนื่องจากเรามีคนงานหนึ่งคนแล้วพื้นที่ตรงนี้เราปล่อยว่างเปล่ามานานจึงตัดสินใจปลูกฝรั่งเพราะเวลาฝรั่งมันเยอะลูกมันหนักเนี่ยเราจะใช้โครงสร้างขององุ่นนี่โยง
ค่ะ อ๋อ
ตรงไม่ต้องปักหลักให้เขาโยงผูกขึ้นไปเลย
ค่ะ
ทีนี้ที่เราเห็นนี่คือเป็นฝรั่ง
อันนี้พันธุ์อะไรคะ
หงเป่าสือนะคะตัวนี้ปลูกได้ประมาณสัก
หงเป่าสือ
น่าจะปีหนึ่งพอดี
ค่ะออกลูกแล้ว
ออกลูกแล้วค่ะและการดูแลของเราเราไม่มีปัญหาในเรื่องของการติดดอกนะคะ
ค่ะ
เนี่ยเวลานั้นเราจะเด็ดยอดแล้วเราจะแต่งทรงพุ่มให้เขา
ค่ะ
ในขณะที่ตัวนี้เขาก็มีลูก แต่ตรงนี้ก็มีดอกต่อค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมคะ
อ่า
แล้วตรงนี้นี่ฝรั่ง
อันนี้อายุประมาณ1 ปี
ตัวนี้1 ปีค่ะ
หนึ่งปีทานได้แล้ว
เราจะเริ่มห่อตั้งแต่ฝรั่งได้ประมาณ5 เดือนคือภาวะ
ค่ะ อันนี้เล็กๆ
ร้อนเงิน อันนี้เล็กๆแล้วเราก็จะเด็ดตูดเขาก่อน
<laughs> อันนี้เล็กๆอ่า
ตรงนี้ไม่มีเคมี
ค่ะ
ไม่มีเคมีไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลยค่ะ
ค่ะ
เราตัดหญ้าและกบเข้าไปในโคนแล้วพอเสร็จรู้เราใช้จุลินทรีย์จาวปลวก
ค่ะ ค่ะ
จุนกลุ่มเชื้อราไมโครไลซ่าย่อยสลายอินทรีย์วัตถุแล้วก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อเพิ่มออกซิเจนหรือปลดปล่อยกำมะถันออกมาให้เขาค่ะ
ค่ะ ก็จะได้ผลแบบนี้
เดี๋ยวนี้เราก็สามารถเอาไปอันนั้นก็เก็บได้แล้วเนาะไปกินได้
ปกติเราอยู่ที่ราคาเท่าไหร่กันเนี่ย
ตอนนี้เราออกจากสวนโลละ 50 บาทค่ะ
อุ้ยสวยจัง สวยจังดูสิ
แล้วก็ถุงเนี่ยเราไม่ทิ้งนะคะเราก็จะมีมารีไซเคิลต่อค่ะ
อ่าก็ห่อรูปต่อไป
แล้วก็ห่อไว้แล้วก็เดี๋ยวเด็กนักเรียนเขาก็จะมาห่อกระดาษทับ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้ป้องกันแมลง
ฝรั่งต้นหนึ่งนี่คือว่า ออกผลผลิตได้นานขนาดไหนคะ
ที่นี่ออกทั้งปีค่ะ
ทั้งปี
ค่ะ
เขาจะมีอายุยืนยานขนาดไหนกี่ปีฝรั่ง
ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นกิ่งตอนก็น่าจะอยู่ประมาณ5 ปีก็น่าจะโทรมแล้วล่ะ
5 ปี
หลังจากนั้นเราอาจจะกลับมาปลูกองุ่นเหมือนเดิม
ค่ะก็คือปลูกสลับกัน
เพราะเรายังหลงไหลองุ่นอยู่ค่ะใช่
ปลูกสลับกันอยู่เนาะ
ใช่ค่ะแล้วตัวนี้นะฝรั่งถ้าสมมติว่าเราปล่อยเขายาวเขาจะไม่มีดอก
อ๋อ
เราต้องตัดใจเด็ดเขาค่ะ
ตัดใจ
พอเด็ดปั๊บธรรมชาติเขาก็จะแตก3พร้อมดอกออกมาทันที
อ๋อ อ่าค่ะ
แต่ถ้าเราไม่เด็ดมันก็จะยาวมาอย่างเงี้ยค่ะไม่มีดอกเลยเห็นไหมเราก็ตัดสินใจเด็ดมันซะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะแตก
อ๋อ
เป็น 3ให้เรามันจะออกทั้งปีทั้งปีทั้งปี
อ๋อ ก็คือความจริงคือไม่ควรจะให้เขามีใบเยอะ
ใช่ค่ะเราเอาไว้เฉพาะใบที่โดนแสงแดดที่สามารถปรุงอาหารได้
ถูกไหมคะ ค่ะ
ใบที่อยู่ในร่มอย่างนี้เราจะเด็ดทิ้งเพราะเป็นใบแย่งอาหารและก็สังเคราะห์แสงไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
มันทำให้เราหนึ่งประหยัดยา
ค่ะ
เวลาฉีด
ค่ะ
ประหยัดค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างเพราะมันโปร่งกำจัดโรคพืชโรคแมลงได้ง่าย
ค่ะ เพราะว่ายังไงก็คือใบที่เด็ดลงไปก็คือเป็นปุ๋ยอยู่กับเขาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เนี่ยอันนี้มันเป็นผลงานของนักศึกษาเพราะว่ามันมีนักศึกษาจาก เทคโนโลยีเกษตรชัยภูมิมาฝึกงาน8 เดือนค่ะ
ค่ะ ค่ะ มาฝึกงานที่นี่ด้วย8 เดือน
อันนี้เด็กๆเขาทำไว้ค่ะใช่ค่ะ
เอาตอนนี้คือดูแลกันกี่ท่านคะเนี่ยในไร่เนี่ย
ตอนนี้มีคนงานประจำ1คนมีนักศึกษาอยู่กับเรา1คนอีก3คนนี่ไปช่วยวิทยาลัย1เดือนจะกลับมาประมาณสิ้นเดือนนี้ค่ะ
ค่ะก็เรียกว่า
ก็จะเป็น 4คนนักศึกษา
ถ้ามานี่ก็คือสามารถกลับไปทำการเกษตรที่บ้านได้เลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้ดูฝรั่งเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปดู
นี่ลูกนี้ก็ได้แล้วนะ
อันนี้เหรอคะด้านล่างเหรอคะ
ค่ะ อ้าวเน่า
อุ้ยเนี่ยเห็นไหม
ไม่เป็นไรเก็บไม่ทันเราก็ทิ้ง
เก็บไม่ทันคือเราต้องมาคอยเปิดดูตลอดเวลาไหมคะหรือว่ายังไงหรือว่าต้องนับ
ลูกค้าสั่งเราถึงเดินลงมา
หรอ
เพราะงานเราเยอะอันนี้ค่ะห่ออย่างนี้คือภาวะร้อนเงินนะคะมีเท่าไหร่ก็ห่อหมดค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
แต่ว่าเรามองดูแล้วว่าต้นเขาสามารถเลี้ยงลูกได้
ค่ะ
ก็ห่อเลยค่ะ
อ่าน
ใบเขาเขียวเข้มจะสังเกตว่าใบเราจะเขียวเข้มและไม่มีโรคแมลงเลยนะ
ค่ะ
นี่อินทรีย์นะคะใบดำมันมากเลยค่ะ
ใช่ใช่ ใบสวยเลยอ่ะ
และพอโดนแดดก็เขาก็ไม่ได้สลดแดดเลยนะ
ค่ะ ตอนนี้เราถ่ายทำกันก็คือแดดเปรี้ยงๆเนาะเดินมาหน้าขาวสวยลอยมาเชียวเพราะว่าแดดเปรี้ยงจริง
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปด้านหน้าอีกสักหน่อยนึงนะคะเดินไปสักนิดนึงก็จะเป็นผลงานของเด็กนักศึกษา
ๆค่ะ
เนื่องจากเวลาเข้ามากับเราแล้วมีมา4คนเราก็ไม่รู้ว่าจะสอนอะไรให้เขาที่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลย
ค่ะ
เราก็เลยพาเขาปลูกมะละกอบนถนนทางเดินเข้าไปในบ้านเรา
อืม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  ค่ะ
เหตุที่ให้ปลูกมะละกอฮอลแลนด์เพราะว่า1ราคาสูง
ค่ะ
2ให้ผลผลิตเร็ว3เมล็ดพันธุ์ถูก แล้วก็ 4ง่าย
อ๋อ
ที่เป็นสามารถสร้างผลงานให้เขาได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นแนวเลยนะเป็นทิวทัศน์ของ
ใช่เป็นทิวอันนี้นักศึกษาเป็นคนปลูกเลยค่ะ
อายุเขาต้องกี่ปีคะถึ
ตัว
งจะได้ผลผลิต
มะละกอนี่ประมาณสัก6 เดือนก็ออกลูกแล้วอันนี้นักศึกษาปลูกได้แค่2
ค่ะ
เดือนกว่าค่ะ
2 เดือนกว่า
ยังไม่ครบ3 เดือนนะคะ
ค่ะ
ยังเลยค่ะแต่ก็เริ่มมีดอกแล้วค่ะ
ค่ะ
เนี่ยอันนี้ผลงานของเด็ก
ค่ะ ก็เรียกว่า
นี่จะยาวคือถนนเลยนะคะถนนเข้าบ้านนะคะ
ค่ะ
นี่จะเห็นว่าถ้าถ่ายไปทางโน้นก็จะเป็นประตูรั้วเราเลย
ค่ะ
จะเข้ามาบ้านอีกหลังหนึ่งค่ะ
อืม
เราจึงตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับเด็กเพื่อที่เขาออกไปปุ๊บเขาบอกเขาอยากปลูกมะละกอ
ค่ะ
เราก็เลยบอกเอาถ้าหนูอยากปลูกมะละกอเดี๋ยวป้าจะสอนหนูทำระบบน้ำสอนหนูเพาะสอนหนูปลูกสอนดูโรคพืชค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือเป็น
เพื่อที่เขาไปปลูกแล้วจะได้ไม่พลาด
ไม่พลาด
ค่ะ
อยากจะให้ฝากดูคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนิดนึงค่ะสำหรับการทำเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดสารแบบนี้อยากจะให้
ค่ะ
แหมบางท่านอาจจะยังไม่เชื่อว่ามันทำได้จริงๆสร้างรายได้จริงๆ
ค่ะพูดแล้วขนลุกแล้วค่ะ
เชิญได้เลยค่ะ
คือก่อนหน้านั้นเนี่ยทำเป็นเคมีเป็นหนี้เยอะมากเลยค่ะเพราะได้ตังมาปั๊บต้องไปหายืมเขามาเพื่อจะไปซื้อยามาเพิ่มหนึ่งเราเสียค่ารถลงไปแล้วเงินนิดหน่อยเราซื้อปุ๋ยซื้อยาไม่เพียงพอกับสวนเราฉีดไปแล้วก็ควบคุมโรคไม่อยู่แล้วเราก็มาต้องกินสารพิษก็เลยมาเปลี่ยนเป็นอินทรีย์องุ่นยังเป็นอินทรีย์ได้ก็ถ้าไม่เชื่อก็อยากให้เข้ามาเรียนรู้ที่สวนของเราว่าเราใช้ตัวไหนกำจัดแมลงกำจัดโรคพืชต่างๆค่ะเราสามารถตอบโจทย์แล้วก็สอนให้คุณทำได้คุณจะได้ลดต้นทุนแล้วกินก็กินผลไม้ผักปลอดภัยและมีเงินเก็บแน่นอนชัวร์ค่ะ
ค่ะท่านใดสนใจก็มาได้นะคะวันนี้น่าเสียดายเวลาน้อยเหลือเกินจะต่อเวลาให้อีกสักชั่วโมงหนึ่งจะได้พาทัวร์รอบพื้นที่นะคะวันนี้ขอบคุณพี่แจ๊คเป็นอย่างสูงนะคะที่พามาทัวร์ในพื้นที่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะโอกาสหน้าจะพาไปชิมอะไรดีๆแบบนี้ที่ไหนนะคะอย่าลืมติดตามรับชมกันวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ